ช่องของคุณได้หลายมากวิธี ขอแนะนำให้ผู้ดูแลจัดการผู้ใช้เหล่านี้ มีความสามารถเหมือนกับผู้ดูแลมาตรฐาน แต่สามารถจัดการคำที่บล็อกและเปลี่ยนโหมดแชทได้ในการ ถ่ายทอดสดปิดไหมไม่เกี่ยวกันนะ
อืม
โอเคตอนนี้ก็เข้าสู่ ไลฟ์สด นะครับ ขอต้อนรับสู่ แชทสดนะครับ
ไม่เห็นไลฟ์สดเลย
ตอนนี้ ไลฟ์สดแล้วพี่หงวนครับ
ผม
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ โกวิทสกิดข่าว 1แล้วก็
ยังไม่เห็นคนไลฟ์สดเลย
พี่สงวนนะฮะสกิดข่าว9 11นะฮะ
อืม ยังไม่เป็นไลฟ์สด อ๋ออันนั้น อันนั้นหน้าปกอันนั้นเดี๋ยวกันนะ อืม โอเคมาแล้ว
มาแล้วนะครับ
เน็ตคุณใช่
สวัสดีครับ
หนึ่งสอง นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคดังอยู่โอเคนะ
นะฮะ
อ่ะ ก็แนะนำสิ
ก็สวัสดีครับ เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ ขอต้อนรับเข้าสู่ ไลฟ์สดของโกวิทสกิดข่าว 1นะครับแล้วก็สกิดข่าว 11นะครับคุณพี่สงวนนะครับวันนี้ก็ได้มาร่วมแจมนะครับในการไลฟ์สดนะครับดูว่าวันนี้เราจะ พูดคุยกันในเรื่องอะไรครับคุณ พี่สงวนครับ
ก็จริงๆแล้วเรา ต้องขอกราบสวัสดีนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ช่องโกวิสกิจข่าว 1นะผมก็ สกิดข่าว
11
11แล้วก็สกิดข่าว
ครับ
2นะสกิด ไปเรื่อยเลยนะฮะ
ครับ
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาที่ช่องของ หนุ่มโกวิทสกิดข่าว 1 นะที่เราพอดีเรามีสาระไงมี
ข่าว 1 นะฮะ
เขาเรียกสาระ <laughs> คุณหัวเราะอะไรนะปกติเราจะเป็นคนไม่ค่อยมีสาระสักเท่าไหร่
ใช่ครับวันนี้
นะฮะวันนี้เรามีสาระที่จะนำมาเสนอท่านผู้ชม
ครับ
เรื่องที่ใกล้ตัว
เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวสำหรับ เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมนะฮะที่กำลังติดตาม แล้วก็น่าจะเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้ก็คือเรื่องเงิน
ดิจิตอล
10,000 บาท
นะซึ่งเราก็ทราบกันดีแล้วนะครับว่า ท่าน นายกเศรษฐา
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นอดีตนายกไปแล้ว
ใช่
นะได้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นะซึ่งก็ทำให้พวกเราเนี่ย มีคำถามอยู่ในใจมากมาย
ครับ
นะเพราะว่าจริงๆแล้วโครงการของท่านนายกเศรษฐานั่นก็คือการให้เงินดิจิตอล 10,000 บาท
ครับ
นะแล้วก็มี หลายๆท่านเนี่ยก็ได้ไปลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ซึ่งมียอดผู้ลงทะเบียนนะฮะประมาณ30 ล้านคน นะฮะ
30 ล้านคนแล้ว
30 ล้านคนแล้วครับวันนี้
จากยอดทั้งหมดที่เขาจะให้ 45-50 ล้านคนใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เนี่ยดังนั้นเนี่ยพอ ท่านนายกเศรษฐาเนี่ยลงจากตำแหน่งนายก
ครับ
ก็เลยสร้างความ เรียกว่าสร้างความสงสัย
สงสัยใช่
นะให้กับประชาชนหลายๆท่านว่าแล้วเงินดิจิตอล 10,000 บาทฉันจะได้หรือเปล่า
นั่นสิฮะทุกคนตอนนี้ฮะประชาชน สำหรับตัวผมเองที่มีสิทธิ์ได้ก็ยัง พะวักพะวงยังชั่งใจอยู่ฮะว่าโครงการนี้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับก็ วันนี้ก็นะฮะ อาจจะมีข่าวออกมาบ้างเล็กน้อยนะฮะ
ทีนี้บางคนก็แซะ
อือฮึ
บางคนก็ sorry
อือฮึ <chuckles>
นะบางคนก็ว่าหมดหวังแล้ว
ครับ
ทีนี้บังเอิญ เมื่อวาน
ครับ
จนถึงกระทั่งเช้าวันนี้
อ่าฮะ
นะผมได้ไป ดูข่าวพี่สรยุทธเหมือนเดิม
เหมือนเดิม <laughs>
เพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมเป็นแฟนข่าวเรื่องเล่าเช้านี้
ครับ
แล้วก็เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์อันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับข้อมูลข่าวสารนะครับ
อืม ครับ
คือ นักข่าวเนี่ยเขาไป ได้ไปสัมภาษณ์
อืม
ท่านอดีตนายกทักษิณ
ครับสภาพ
นะครับเพราะว่าเขามีการประชุมที่ พรรคของนายกคนใหม่
ครับ
นั่นก็คือนายกอุ๊งอิ๊ง
ใช่ครับที่ทำการพรรคใหม่
ครับที่ทำการพรรคใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีนี้ นักข่าวก็ถามว่าแล้ว เรื่องเงินดิจิตอลเนี่ย
อืม
ยังแจกเหมือนเดิมไหม
ครับแล้ว
เนี่ย ท่านทักษิณเขาบอกว่า คือเรื่องเงินดิจิตอลเนี่ย ตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจ ประเทศเราเนี่ยอยู่ขาลงอย่างมาก
ครับ
จำเป็นจะต้องแจก
อืม
<laughs> ในเมื่อท่านในอดีตนายกทักษิณพูดอย่างนี้เนี่ย
<chuckles> ครับ
มันก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะเป็นไปได้ว่า โอกาสที่จะแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ย
อืมอืมอืม
มันน่าจะยังคงอยู่
เหรอครับ
เพียงแต่ว่าในการที่จะให้เงินเนี่ย เขาจะให้เป็นเงินสดเลย
หรือว่าหรือ
หรือ เป็นการลงทะเบียนโดยผ่านแอปอะไรเนี่ยที่คนลงน่ะ
ครับครับ
เหมือนเดิม
อ๋อ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ ทุกคนก็คงจะตั้งตารอนะคงจะ มีความหวังขึ้นมา บ้างนะฮะ
สวัสดี
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานสกิดข่าวสกิดข่าวนะ
ใค รอะ
สกิดข่าวเก้า
สกิดข่าวเก้าอ๋อแม่น้อยแชร์ไปแชร์
<laughs> คุณแม่น้อย แชร์ไป
อ่ะอันนี้นะก็ มันผมมองแล้วว่ามันเป็นมิติ
ครับ
ที่ว่าน่าจะเป็นข่าวไปในทิศทางที่ดีว่าเงินดิจิตอลเนี่ยน่าจะได้
นะฮะ
เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ยังไม่ได้โปรดเกล้าคณะรัฐมนตรี ใช่ไหมฮะยังไม่ได้โปรดเกล้าไงโปรดเกล้านายกแล้ว
อืมใช่ ครับโปรดเกล้านายกแล้ว
แต่คณะรัฐมนตรีเนี่ยยังไม่ได้โปรดเกล้าเพราะฉะนั้นเมื่อมีการโปรดเกล้าคณะรัฐมนตรี
ยัง ยัง ใช่ครับ
ผมเชื่อว่าหลังจากการแถลงนโยบายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
ใช่ไหมก็คงจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรี
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าระยะเวลาที่เราคาดหมายว่าจะได้ในช่วงพฤศจิกาธันวาคมก็อาจจะเลื่อนไปอีกหน่อย ช้าๆแต่ได้
<chuckles> เหมือนกับว่ายังเรื่องเงิน ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยอยู่ในระหว่างการศึกษา
ครับ
ศึกษาตั้งแต่รัฐบาลเศรษฐา
ครับ
จนถึงรัฐบาล จนได้นายกคนใหม่แล้วก็ยังศึกษาอยู่หรือเปล่า
อุ๊งอิ๊ง ครับ ครับเขาไม่สิ
<laughs>
ก็ท่านอดีตนายกเขาบอกว่าพอดีเดินผ่านไป
อ๋อเหรอ <chuckles>
อันนี้ มันต้องให้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
นะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ครับว่าเศรษฐกิจในประเทศไทยท่านอดีตนายกบอกว่าตอนนี้มันลงมาก
ครับ
มันต้องรีบทำใช่ฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อ
อืม ครับครับ
99% ว่า
ครับ
โครงการดิจิตอลการแจกเงินเนี่ยน่าจะยังมีอยู่เพียงแต่ว่าการแจกเงิน จะแจกในรูปแบบไหน
จะ รูปแบบแบบไหนนะฮะแต่ว่าในส่วนภาคเอกชนเนี่ยครับที่ต่างออกมาให้ความเห็นกันก็อยากจะให้แจกเป็นเงินสด
ครับ
ให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น ในภาคประชาชนภาคเอกชน นะฮะแล้วก็ พวกร้านค้าต่างๆเนี่ยเขาอยากให้เปิดให้เป็นเงินสดมากกว่า
ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าอันนี้โดยความคิดเห็นส่วนตัวนะ
อืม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 
คือจริงๆแล้วเนี่ยการทำแบบเดิมเนี่ยโอเคมันก็เป็นการใช้จ่ายที่อยู่ในกรอบ
ครับ
มันก็สามารถที่จะ กระตุ้นเศรษฐกิจได้ค่อนข้างชัดเจน
ครับ อืม
ทีนี้ ความน่าเชื่อใจว่าไอ้เงินที่แจกไปเนี่ย
ครับ
หนึ่งจะเอาไปเก็บไหม
อืม
สองจะเอาไปใช้ในทิศทางที่มันถูกต้องไหม
ครับ
มันทำให้เงินสะพัดไหมอะไรไหมตรงนี้เพราะว่าจริงๆแล้วในหลักในทางรัฐบาลต้องการที่จะ ให้เงินมันหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ
ให้เงิน ใช่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ยะ
ดูกล้องตรงนู้นฮะ
<chuckles> อีกอย่างหนึ่งนะครับคือ ถ้าแจกเป็นเงินสดเนี่ยมันเป็นข้อดีสำหรับ ธุรกิจ
ครับ
รายย่อยนะไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าจะเป็น SME นะครับ ก็จะได้ รับเงินหรือว่าได้ มีการซื้อขายอย่างกันทั่วถึง
ครับ
นะครับไม่ใช่กระจุกไปอยู่ในเฉพาะกลุ่มทุน
อ่า
นายทุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อันนี้คือมันก็มีเสียง feedback กระทบมากมายเหมือน
อืมอืมอืม
คุณโกวิทก็ว่านะครับว่า
ครับ
ถ้าไปแจกแบบนั้นเนี่ยเงินมันจะไปกองอยู่ที่นายทุนจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากที่จะให้เงินเนี่ยมันมาหมุนเวียนในระบบรากหญ้ามากยิ่งขึ้น
อืม ใช่
แต่ถ้าเรามองด้วยความเป็นธรรมนะ
ครับ
รัฐบาลชุดเก่าเขาก็เปิดโอกาสให้
อืม
ร้านค้าย่อยๆเนี่ย
อ่า
มาเข้าร่วมโครงการได้เหมือนกัน
ครับ
เพียงแต่ว่าการที่จะเบิกเงินเนี่ย
อืมอืม
มันค่อนข้างที่จะขั้นตอนเยอะ
ครับ
นั่นก็คือสมมติว่าผมเนี่ย คุณสุวิทย์มีร้านขายของ
เออ ครับมีร้านขายของ
ผมไปซื้อที่ร้านคุณโกวิท
ครับ
คุณโกวิทจะไปเบิกเงินเลยก็ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ต้องรอ
จะต้องไปซื้ออีกร้านหนึ่งก่อนไม่ใช่เหรอฮะ
เออใช่ใช่น่าไปซื้ออีกร้านหนึ่งนะครับ
จะต้องไปซื้ออีกร้านหนึ่งจึงจะเบิกเงินมาได้
ครับ
แบบนี้ผมก็มองว่าขั้นตอนมันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากการแจกเงิน
มัน อืม
10,000 บาทเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
นะเพียงแต่ว่ามันทำให้ผู้ค้าเนี่ยเขาไปเบิกเงินได้ยาก
อืม
ก็คือจะต้องเอาเงินไปต่อเงินให้มีการหมุนเวียนในอีกชั้นหนึ่งแบบนี้
อีกชั้นหนึ่งโอ้โห ดังนั้นก็เป็นเรื่องอะไรที่ ถ้าเป็น เกณฑ์แบบนี้อยู่นะผมคิดว่าแม่ค้าหรือว่าร้านค้าต่างก็ไม่อยากจะร่วมโครงการหรอกฮะ
อืม อืม
แต่ ก็มีแนวโน้มว่าก็ จะมีการแก้ไขอยู่นะ คงแต่เรื่องแม่ค้ามองถ้ามอง
อืม คุณสุวิทย์ต้องมองกล้องนะฮะ
<laughs> ก็ น่าจะมีการแก้ไขอยู่นะเพราะว่ามันยังไม่เป็นมติของ
ครับ คณะรัฐมนตรี
คณะรัฐมนตรีแล้วก็ยังการประชุมยังไม่ตกผลึกนะฮะในเรื่องของ
อ่า อืม
ผู้ค้าแม่ค้าต่างๆครับ
อ่า ครับดังนั้นเอาเป็นว่าก็ขอให้เสียงเล็กๆของพวกเราเนี่ย
อืมอืม
นะได้ส่งไปถึงยังท่านนายกอุ๊งอิ๊ง
ครับ
นะครับว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยก็ขอให้เงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ย
ครับ
ยังคงอยู่
ยังคงอยู่
และมีต่อไปแต่ผมเชื่อว่ามีเพราะว่าเมื่อวานท่านอดีตนายกทักษิณพูดไปแล้ว
พูดแบบอะฮะ
นะครับว่าจะต้องมีเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่สำคัญแต่ในส่วนเรื่องที่สองที่เราต้องการที่จะส่งเสียงให้ไปถึงนั่นก็คือก็ขอให้การ
อือฮึ ใช่
จับจ่ายใช้สอยมันง่ายยิ่งขึ้นนั่นก็คือให้มาเป็นเงินสด
ครับ ให้ เงินสดใช่โอ้โฮ จริงๆแล้วในมุมมองของผมเองนะครับเงินดิจิทัล10,000 บาทนะเป็นความคิดของผมเองนะครับ
ครับ
อยากจะให้เป็นแบ่งจ่ายก็ได้เนาะ
ครับ
ทำคล้ายๆแบบคนละครึ่งใช่ไหม
แหมคุณ ทำเป็นผ่อนของแขก
<laughs> ก็คือให้เป็นงวดงวดไปจนครบ10,000อ่ะงวดแรกสัก3,000
เออ
4,000
อืม
ใช้ภายในกี่เดือนนะ
อืม
3 เดือน4 เดือน
อืม
พอ4 เดือนปุ๊บก็งวดที่สองก็อีก3,500อะไรก็ว่าไปให้ได้ครบหมื่นก็ทำเป็นไตรมาสไตรมาสไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับอันนี้เราก็ไม่ทราบว่ารัฐบาลใหม่เนี่ยเขาจะมีแนวนโยบายอย่างไรแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับขอให้พวกเราเนี่ยได้กันแล้วกัน
นะ อืม อืมใช่ ครับ
ยังย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าผมมีความคิดว่าพวกเรา
ครับ
น่าจะได้รัฐบาลไม่น่าจะล้มเลิกโครงการนี้
อืม
นะเพราะว่าตอนนี้อันนี้ก็เรียนตรงๆนะครับว่าสภาวะเศรษฐกิจบ้านเราตอนนี้แย่จริงๆ
ครับ <chuckles>
ข้าวของก็แพงขึ้น
ใช่ฮะ
เอาแพงขึ้นจริงๆนะ
แพงแพง
ข้าวสารก็ขึ้นราคาไข่ก็ขึ้นราคาทุกอย่างขึ้นราคาหมดแต่ในขณะที่รายได้ของพวกเราเนี่ยยังอยู่คงที่
ครับ ยัง ยังเท่าเดิม <chuckles>
บางคนก็รายได้ก็ลดลง
ใช่ครับ
ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยให้เขาเนี่ยได้ซื้อของมากินมาใช้เพื่อที่จะต่อสู้แต่ถ้า
อืม ครับ
ไม่ได้เงิน 10,000 บาทมากระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันก็น่าจะ แย่ลงไปอีกหรือเปล่า
นั่นเลยครับ
หรือไม่อะไรเงี้ยอันนี้เราก็ขอเรียกร้องไปก็แล้วกันนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องทุกท่านนะแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยนะ
ครับ ครับ
มีความต้องการที่จะได้เงินดิจิตอล 10,000 บาท
ครับ
ผมเองไม่ได้
<laughs>
<laughs> นะเพราะว่ามีเงินเก็บน้อย
อื้อฮือ
เขาก็เลยไม่ให้
ครับ
นะคุณโกวินี่เขามีเงินเก็บเยอะ
โอเค เยอะครับ
ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมาเรียกร้องตรงนี้เนี่ยให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ
ก็ได้ไป <chuckles> ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับทรัพย์ก่อนนะครับ
<chuckles> ครับ <chuckles> นั่นก็เป็นเรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่า เรา ชาวพี่น้องประชาชนนะฮะ ว่าจะ มีโอกาสได้ใช้เงิน10,000 บาทของรัฐบาลนี้หรือไม่นะครับเพราะว่าอย่างน้อยนะฮะในการที่พรรคเพื่อไทยนะครับชูนโยบายเงินดิจิตอล10,000
ครับ
บาทเนี่ย
ครับ
มันเป็นนโยบายหลักนะฮะ
ครับ
ถ้า เกิด โครงการนี้ไม่เกิดขึ้นนะฮะ ก็น่าจะมีผลกับพรรคเพื่อไทยเหมือนกันนะครับ
มัน ก็มีผลในครั้งหน้าเหมือนกันผมเชื่อว่า
ใช่ใช่
โครงการนี้ยังคงต้องมีอยู่
นะฮะ
แต่ว่าไอการจะปรับเปลี่ยนรูปแบบ
ครับ
เหมือนคุณโกวิทว่าอาจจะแบ่งจ่ายไหมหรืออาจจะให้ครั้งเดียวหรืออย่างไรอันนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ผมเชื่อว่ายังต้องมีอยู่อย่างแน่นอน
อืม ใช่ ใช่ครับ
นะแล้วก็ผมมีความคาดหวังว่าอย่างน้อยเนี่ยย้ำอีกครั้งนะครับว่าเงินก้อนนี้เนี่ย 10,000 มันเยอะไหมมันก็ไม่ถือว่าเยอะมากหรอกแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ช่วยให้ท่านเนี่ยได้ซื้อข้าวปลาอาหาร
มันก็ ครับ
มาประทังชีวิตตัวเองเพื่อที่จะต่อสู้เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไงครับว่าสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้แย่มาก
ครับ อืม ใช่ครับอย่างน้อยก็
นะ
ให้ คนรากหญ้านะฮะ
ครับ
ได้มีกินมีใช้ นะครับเพราะว่ามันเป็นเงิน
ครับ
ที่สำคัญสำหรับพี่น้องชาวลาดหญ้านะครับที่ชาวรากหญ้านะฮะที่ต้อง
ครับ ครับ
ทำมาหากิน แล้วก็ ทำงานได้มั่งไม่ได้มั่งอดมื้อกินมื้ออะไรเงี้ยถ้าได้เงินตรงส่วนนี้ไปเงิน10,000 บาทเนี่ยก็สามารถนำไปใช้จ่ายต่างๆได้ซื้อของซื้ออาหารเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆได้นะครับ
ครับ ผมก็เชื่ออย่างนั้นนะครับว่ารัฐบาลเขาไม่ทิ้งอย่างแน่นอนคุณโกวิทพูดไปเมื่อสักครู่แล้วก็ว่ามันก็มีผล
อืม ครับ
ในครั้งหน้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการให้สัญญากันไว้
ครับ
นะเพียงแต่ว่าทางภาครัฐบาลผมเชื่อว่าก็ต้องศึกษาในเรื่องของกฎหมาย
ใช่ครับใช่
นะเพราะฉะนั้นถ้าจะทำไปมันก็ต้องถูกต้องตามกฎหมายด้วยเพราะว่าถ้าไม่ถูกต้องตามกฎหมายมันก็จะมีปัญหากับรัฐบาลเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฉะนั้นเนี่ยก็คงจะศึกษาอยู่เพราะฉะนั้นเราก็รออีกสักนิดนึงก็แล้วกัน
อืม
รอมาต้องปีนะยังรอได้ก็รออีกสักหน่อยหนึ่งผมเชื่อว่าน่าจะรอได้แต่ผมยังย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าผมมีความมั่นใจว่า
ครับ ครับ
ได้
ยังไงก็ หลังจากแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับก็ขอให้เงินดิจิตอลเนี่ยฮะ
ครับ
มาไวๆ
ครับ
นะฮะอย่าศึกษาต่อเลย
ครับ
นะฮะขอให้ ได้เงินดิจิตอลให้ประชาชนได้เงินดิจิตอลไวๆได้มาใช้จ่ายกันนะครับ
ครับก็คนที่คอยอยู่ เป็นที่ปรึกษาให้กับนายกท่านใหม่เนี่ยคงจะเป็นผู้ที่มีความรู้ประสบการณ์
อืมอืม ความรู้ ครับ
แล้วก็มีความเชี่ยวชาญนะก็ผมเชื่อว่าไม่น่าจะนานนะเพราะว่าผมได้ยินท่านนายกท่านบอกว่ามันเป็นเรื่องเร่งด่วน
อืมอืมอืม ครับครับ
ถ้าใน เมื่อมันเป็นเรื่องเร่งด่วนมันก็ต้องช่วยกันแบบด่วนๆนะด่วนๆนะ
ครับครับ <chuckles> ชัยโยชัยโย <laughs>
แต่ยังไงอ่ะผมถ้าเป็นไปได้นะ
ครับ
อยากจะให้แจกทุกคน
เออ <chuckles>
<laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะถ้าเรายังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคนที่มีรายได้น้อยกว่าเราเนี่ยยังมีเยอะ
ใช่ น้อยกว่าก็ยังมีเยอะใช่ แล้ว
กับคนที่รอโอกาสนะคนที่รอโอกาสก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายทีนี้วันนี้ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าเป็นการไลฟ์สดในช่องโกวิสกิจข่าวหนึ่งในครั้งแรก
คนที่เออใช่ อืม โควิดสะกิดข่าวหนึ่ง ครับครั้งแรกเลยนะฮะ
ฉะนั้นเนี่ยการพูดโอภาปราศัยการพูดคุยกับท่านผู้ชมเนี่ยมันก็อาจจะไม่ลื่นไหลเท่าที่ควร
ครับ
ก็เหมือนกับช่องผมเนี่ยที่ว่าไลฟ์สดเป็นครั้งแรกมันก็ต้องมีการฝึกการฝนเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้อาจจะติดขัดบ้าง
ครับ อือฮึ
นะในส่วนที่ติดขัดเราก็ต้องขออภัย
ใช่ครับ
แต่ก็เชื่อแน่ว่าถ้าเรามีการฝึกการพูดอยู่ทุกวันเนี่ยนะทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น
ครับผม
มันก็จะเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการที่เข้ามาฝึกฝนแต่เราได้นำข้อมูลจริงๆเนี่ยมาพูดมาคุยกับท่านผู้ชมนั่นเอง
ใช่ครับ มา ครับ
นะแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ฝากโกวิสกิจข่าวหนึ่งด้วยนะฮะเมื่อเข้ามาแล้วก็ช่วยกัน
ข่าวหนึ่ง ครับผม ช่วยกันก็
กดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจ
กดติดตาม ใช่ครับผม
ครับมีใครมาไหม ยังเหมือนเดิมไหม
ยังเหมือนเดิมครับ
ยังสะกิดข่าว 9อยู่ก็ไม่เป็นไร
ครับ <chuckles> เป็นไรนะครับ
นะเพราะว่า
แล้วก็
เป็นช่วงไลฟ์สดครั้งแรกเนี่ยมันก็อาจจะ
ครั้ง มีความตื่นเต้นอาจจะ
ยัง
ตั้งสติยังไม่ได้ <laughs>
ฮะ แล้วคนนี้เขาเก่งตั้งอย่างอื่นนะ <laughs>
<laughs>
เขาเก่งตั้งอย่างอื่น
ครับ
นะก็ไม่เป็นไรหรอกนะเพราะว่าถึงอย่างไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมก็อาจจะมาดู
อืม
ย้อนหลังได้นะที่ช่องโกวิสกิจข่าวหนึ่ง
ครับผม ข่าวหนึ่งครับ
นะเพราะว่าเราเห็นว่าเรื่องเงินดิจิตอลเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง ส่วนใหญ่ให้ความสนใจ
ใช่ครับ
แล้วก็อยากจะได้คำตอบว่า มันจะได้ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มากระซิบว่าโอกาสที่จะได้เนี่ย
อืมทุกคน
เกือบ 100%
ครับ
นะอย่างที่ผมพูดไปเมื่อต้นไลฟ์นะครับว่า ท่านอดีตนายกท่านได้พูดแล้วว่ามันเป็นเรื่องสำคัญเพราะตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยมันตกมาก มันจำเป็นที่ต้องรีบกระตุ้นเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายไปมากกว่านี้
อืมครับๆแล้ว
นะ
อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นความหวังของพี่น้องคนไทยนะครับ <chuckles> ที่อยากจะใช้เงินดิจิทัลนะครับ
ไม่น้อย ครับ ครับ
ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ อืม
นะก็ อย่างที่โกวิทว่านะครับมันเป็นความต้องการจริงๆเอาเป็นว่าผมก็เป็นกำลังและก็แรงใจให้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านเนี่ยประสบกับความสมหวังและผมก็เชื่อว่าเสียง
ครับๆ
feedback ส่วนใหญ่
อือฮึ
ไปถึงรัฐบาลใหม่อย่างแน่นอนเพราะว่า
แน่นอน
มีตัวนายกรัฐมนตรีแล้ว
ครับ
แต่ยังไม่มีคณะรัฐมนตรี
ครับ
รอโปรดเกล้าใช่ไหมก็ยังมีเสียงถามจากนักข่าวว่าโครงการดิจิทัลตกลงจะล้มเลิกไหมคะ
ครับ อือฮึ
จะไปต่อไหมคะแต่คำตอบออกมาก็ไปในทิศทางที่ดี
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านประสบกับความสมหวังทุกท่านกันแล้วกันนะครับ
ใช่ครับผม จบแค่นี้ไหม
ต่อไป
<chuckles> หรือว่า
อาจจะไปได้เหรอ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ถือว่า
<laughs> วันนี้ อืม
เป็นการเข้ามาฝึกฝน
ฝึกฝนนะครับแล้วก็
แล้วก็
มาคุยข่าวคราวความคืบหน้าเงินดิจิตอล10,000 บาท
ครับ
ให้กับเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมได้รับทราบ
ครับ
ถึงจะ ได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยแต่ก็ ฝากติดตามโกวิทสกิจข่าว1ไว้ด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงสกิจข่าว11นะครับของพี่สงวนนะครับ
แล้วก็ทีมงานสกิดข่าวของเราทุกช่องเลยตั้งแต่สกิดข่าว1 นะไปจนถึงสกิดข่าว12 ทุกๆช่องเลยนะครับเพราะว่าเราทำงานกันเป็นทีม
แล้วก็ใช่ครับ 1 ครับผม ครับ ครับผม
นะใครจะว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะครับทีมงานสกิดข่าวทุกสกิดข่าวเราเป็นหนึ่งเดียว
ครับผม
นะเอาเป็นว่าวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่าน
ครับ
นะลาเลย
ครับสุดท้ายนี้ก็ต้อง ขอบคุณ เพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมโกวิทย์สะกิดข่าว 1
ครับ
นะครับ ไว้พบกันใหม่สำหรับในวันนี้ก็โชคดีมีสุขร่ำรวยกันทุกท่านนะครับ ต้องขอตัวไปก่อนครับผมโกวิทสกิดข่าว
ครับ ครับ
1
ครับ
แล้วก็
สกิดข่าว 11 สงวน
ครับครับผม
ลาไปก่อน
ลาไปก่อน
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ กดมือซ้าย
กากบาทเนี่ยเหรอ
แล้วกดเสร็จเสร็จเนี่ยสำเร็จเสร็จแล้วโอเคนะ
เดี๋ยวนะ
แล้วมากดนะ
ตกลงเนี่ยนะ
ลงแล้ว